กรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสุปสัมปทา การยังกุศลให้ถึงพร้อมสัจจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบเอตังพุทธานาสาสนังธรรมสามอย่างนี้เป็นธรรมสั่งสอนของพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรมังตโบติเตขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมบัญญิงนะเหปภาสิโตปโรปคาเต ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสมโนโหติบลังเวทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่
ไม่ชื่อว่าเป็น
สมณะเลยอนุปวาโทอนุปฆาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมเขจะสังวโร การสำรวมในพระปาติโมกข์มัตตัญญุตาจะภาตรัสเม ความเป็นผู้รู้ประมาณใน บริโภคปันตัญจาสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้เยี่ยม พุทธานาสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นธรรมสั่งสอนของพุทธเจ้าทั้งหลาย หันทธานิภิกขเว อามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้ เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมี ความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเท สัมมาเท นะท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี่เป็นพระวาจาเมนัย สุดท้ายของพระตถาคตเจ้า โอกาสโอกาสณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าขอสมาทานเอา
เจ้าขอสมาทาน
จึงพระกรรมฐาน ขอคณิกะสมาธิ
ขณิกสมาธิ
อุปจารสมาธิ
จารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
นาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
วิปัสสนาญาณ
ขอจงบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้น
ในขันธสันดานของข้าพเจ้า
ขันธสันดานของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดไว้
สติกำหนดไว้
ที่ลมหายใจเข้าออก
ลมหายใจเข้าออก
ลมหายใจเข้ารู้
หายใจเข้ารู้
ลมหายใจออกรู้
หายใจออกรู้
สามหนและเจ็ดหน
และเจ็ด
ร้อยหนและพันหน
และพัน
ด้วยความไม่ประมาท
ความไม่ประมาท
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เป็นต้นไป